ก็สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมา craft เบ็ดอันที่สามนะครับเป็นอันสุดท้ายที่เราจะ craft กันแล้วนะครับคนดู ก็สำหรับเบ็ดนี้นะครับใช้ของสามอย่างนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือ มอสซอระดับ secret ครับคนดูดูครับโอ้โหอย่างใหญ่ครับคนดู ซึ่งอันนี้นะครับหาได้จากการไปตกมอสซอที่เกาะใหม่นะครับ โอเคครับเผื่อใครไม่รู้นะครับว่ามอสซอมันอยู่ตรงไหนนะครับคนดูให้คนดูตามผมมาเลยครับ นี่พอถึงตรงนี้ให้คนหันขวาครับ แล้วก็มันจะมีแท่นตรงนี้อยู่ให้คนกด E ลงไปครับ มาครับเมื่อเราเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วให้คนดูเดินมาตรงนี้ตรงกลางๆแล้วหันขวาครับแล้วเดินไป โดยการจะเปิดประตูถ้ำบอสได้เนี่ยคนดูต้องหา rune ให้ครบห้า rune แล้วเอาไปเปิดประตูนะครับ ส่วนใครไม่รู้ว่าห้า rune เนี่ยหาจากไหนเนี่ยให้คนดูดูคลิปนี้ได้เลยนะ โอเคครับเมื่อเราถึงตรงนี้แล้วนะครับคนดูมันจะมีถ้ำที่สี่อยู่ตรงนี้นะให้คนดูมาตรงข้ามถ้ำที่สี่ครับ นี่ครับคนดู แล้วเราจะเจอมอสซอนะตอนนี้ก็เกิดอยู่พอดีเลยเดี๋ยวผมตกให้ดูแล้วกัน เอ้า ไปแล้วครับคนดูส่วนอย่างที่สองนะครับก็คือไข่มุกที่มีเพชรข้างในนะครับคนดูต้องติดสถานะนี้ด้วยนะ อ๋อนี่ไงคนดู โอ้ผมหาเจอพอดีเลยครับกำลังเสกเรือเลยนี่นะครับอย่างที่สามครับก็ใช้อันนี้เลยครับคนดู หาได้จากการไปเก็บรูนที่อ่าอยู่เกาะ jungle นะครับ มาครับเรามาถึงกันแล้วนะครับคนดูมาเดี๋ยวเรามาดูค่าของเบ็ดนี้กันก่อนเลยดีกว่าอย่างแรกเลยบวก speed เก้าสิบครับแล้วก็ luck สองร้อยสิบห้า control ศูนย์จุดสอง resilience ห้าสิบ max kilo infinity ครับแล้วเรามาดู passive กันเลยดีกว่านะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านแป๊บ ก็ถ้าที่ผมอ่านนะครับก็คือเพิ่มขนาดปลา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด buff ชาวเด่นนะครับแล้วก็อย่างที่สามแล้วก็บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed ครับ มาเดี๋ยวเรามา craft กันเลยดีกว่าใช้เงิน สามแสนห้าหมื่น นะคุณดู craft ไปเลย โป้ง โหแล้วของหายด้วยครับ คือของหายหมดเลยนะคุณดูโห อุ้ย อุ้ยโคตรเท่ โคตรเท่เลยคุณดู มาครับเดี๋ยวเรามาดูแบบรูปร่างเบ็ดกันดีกว่านะครับคุณดูมาอันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบ ดูเหมือนว่าจะเป็นโซ่นะแล้วก็อันนี้คือ อุ้ยมันเหมือนดาบเลยครับคุณดูมันเหมือนดาบเลยนะดีไซน์ก็ถือว่าสวยงามนะคุณดูแล้วก็มีอักษรอะไรแปลกๆตรงนี้ด้วยนะเหมือนเขาแบบโอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้ครับคุณดูดีไซน์เบ็ดถือว่าสวยเลยนะ แล้วมันก็จะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ progress speed ตรงนี้นะครับคุณดู แล้วมันก็จะติดขนาด big แล้วก็ติด อ่า buff ชาวเดินด้วยครับคนดูนี่ น้ำหนักใหญ่ขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับติด buff ชาวเดินเฮ้ย มันจะโกงเกินไปแล้วเบ็ดนี้ โอ้ยครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคนดูสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมมันทำอะไรคอมเมนต์ไว้รอได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันจูบมั่ว